รู้สึกตัวว่ามันฉี่แล้วมันอยู่ประมาณแค่เท้าเรานะครับมันเหมือนคนที่แบบอายุ 8-90 ไม่มีความรู้สึกเลยฮะตอนนอนตอนกลางคืนก็ฉี่หลายครั้ง 5-6 ครั้งพักผ่อนไม่เต็มที่ต้องคอยลุกมาปัสสาวะอยู่เรื่อยกระปิดกระปอยฮะที่รถเลอะเราต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในการมาหลับนอนใหม่ไม่มั่นใจในการออกจากบ้านแล้วผมมาค้นพบผลิตภัณฑ์ทีโฟเป็นอาหารเสริมพอทานไปแล้วประมาณสัก 6-7 เดือนร่างกายผมเริ่มดีขึ้นมากจากการฉี่เรี่ยราดหรือว่าฉี่ไม่ไกลพอทานไปแล้วก็ฉี่ก็ไกลขึ้นเคยเล็ดเคยอะไรก็ไม่มีแล้วครับไม่เกิน 3 ครั้งต่อ1คืนจากปกติ 5-6 ครั้งดีขึ้นมาจากเหมือนคนแบบตายด้านแล้วเป็นหนุ่มกลับขึ้นมาอีกครั้งนึงครับขนาดผมทุกวันมีโรคประจำตัวไส้เลือดตีบยังไม่มีปัญหาเลยครับผมไปเช็คกับหมอที่โรงพยาบาลแล้วไม่มีผลเสียกับร่างกายเราเลยครับผมเลยบอกต่อทุกท่านที่ใจยังบอกไม่ถูกเลยดีกว่าว่ามาพบทีโฟที่ให้ผมกลับมาร่างกายกระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่ง
ผมทาน P4 ต้องบอกก่อนนะครับจนทุกวันนี้สบายแล้วทุกอย่างร่างกายเป็นปกติ อย่าเชื่อเรามาก
ครับ
ถ้าท่านเป็นท่านลองทานดู แล้วท่านจะรู้ว่าชีวิตท่านมีค่ามากเพราะ P4 นั่นเอง